สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมเจมในช่อง Jeremy Roxy นะครับ วันนี้ก็จะมาไต่แรงด้วยรหัสใหม่นะครับ ที่สร้างขึ้นมาเพื่อจะเอาไปไว้สำหรับแบกน้องเบนซ์ในการเล่น อาร์ โอ วี นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันครับ
Every good man, you miss every shot you don't take.
สำหรับฮีโร่ที่จะใช้ในวันนี้ก็จะเป็น Valhein นะครับ หรือแวนนั่นแหละครับ อ่า skill เราก็ใช้เป็น sprint นะครับ เอาไว้วิ่งไล่ kill อย่างเดียว ตอนนี้ยังไม่แน่ใจเลยว่าเล่นกับคนหรือบอท เพราะที่ผ่านมารู้สึกว่าจะเป็นบอทซะส่วนใหญ่ ก็ในส่วนของพลังแฝงก็จะใช้เป็นล็อกเฮมนะครับ เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่า
Get ready. Minions will be deployed in five seconds. Prepare to engage.
Been defeated.
หวัดดีโตโร่หวัดดีโตโร่ โตโร่ ดึง โอ้โห ดึงอะไรเนี่ย ตอด ตอด ตอดไปเรื่อยๆ ตอด ตอด ถึกเหรอ ถึกเหรอ คนเล่นจริงวะเนี่ย หรือว่าบอทวะ ไม่แน่ใจครับตอนนี้ รวบเพื่อน รวบ ทีรวบ เออ สวย แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง โห เอามัน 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 เฮ้ย ไม่กลับ ไม่กลับ แตกสิครับ เรียบร้อยบอกแล้วอย่าซ่า ไม่ยอมกลับ ตุยป้อม ตุยป้อม งานนี้ตุยป้อม เฮ้ย โตโร่มาอีกแล้ว เอามัน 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 อันติไปเต็มหน้า สวย สวยเพื่อนสวย ดึงมัน ดึงมัน เร็ว ดึง ดึง โอ้ย เพื่อนดึงอะไรเนี่ย ดูดไม่โดนอีก วิ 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 ไหว ไหว ไหวอยู่ ไหวอยู่ เอามัน เอามัน เอามันดิ ห้าว ห้าว โตโร่ ห้าว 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 อันติที เต็มหน้า เอาไงล่ะ เรียบร้อย ใช้ป้อมต่อเลยเพื่อนมาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว ตันไปที อันติแสกหน้า เรียบร้อย เอาล่างมีประเด็น ล่างมีประเด็น เรียบร้อย เรียบร้อย อันติ เรียบร้อย เรียบร้อยหนึ่ง แตกหนึ่ง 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 แตกสอง
Double kill.
เฮ้ยมาแล้วคิวเดอร์มาแล้ว ถอยก่อนถอยก่อน เอาล่างล่างล่าง
Always one step ahead.
กำลังมากำลังมารวบ ดึงดึงสวย ว่าไงโตโร่ว่าไงโตโร่ โตโร่โตโตโร่โตโร่ เรียบร้อยแตกอีกหนึ่ง คลิปคิวเบาจังหวะนี้นะครับ
Shut down. Legendary!
ดักคีมาแล้ว ตีป้อมตีป้อม
Your team has destroyed a tower.
Oh, that's the stuff!
An enemy has been defeated. Legendary!
โอ้ยอนโหดจังวะ
An enemy has been defeated.
โอ้เรียวมะก็ใช่ย่อย
Pick your battles
อ้าวมาอีกแล้วไก่เรามาอีกแล้วพี่โตโร่พี่โตโร่พี่โตโร่
wisely.
อันติทีขออันติขออันติที แตกอีกหนึ่ง ขโมยบัฟฟ้าแป๊บ เอาเอาเฮ้ยได้อยู่ เอามันเอามันเรียบร้อยป้อมป้อม แตกเรียบร้อยบนบน โหยอนเก็บไปหนึ่ง
Legendary!
เก็บสองเลยเหรอวะ แบ่งเพื่อนบ้างดิเฮ้ย
Double kill!
เอาดันดัน รีบดัน
Don't worry, I've got my way.
Your team has destroyed a tower.
กลางกลางกลาง เรือบนก่อน คิวเดอร์คิวเดอร์คิวเดอร์สวย อันตีทีเรียบร้อยเรียบร้อยอุ้ยเออเรียบร้อย เอาวิ่งออกมาทำไมวิ่งออกมาทำไมทีนึงอีกทีนึงเรียบร้อย สวย ตีป้อมตีป้อม ตีป้อมเร็ว โหเทพเจ้ายอน เร็วกลางต่อมันตายหมดเร็วเร็วเร็ว เร็วรีบตีรีบตี เกิดแล้วตัวหนึ่ง เอาไงเอาล่าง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 ต่อล่างต่อ
Your team has destroyed a tower.
เอารถตายอีก เพื่อนเพื่อนรอด้วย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  สวยสวยเรียบร้อยอ้าวโตโร่โตโร่มาอีกแล้วโตโร่โตโร่โตโร่ตีตี แตกแตกเรียบร้อยไวโอไวโอไวโอจ้าอืมเกือบแตก เอาเอาไม่กลับไม่กลับอือหือนิดเดียวเสียดาย เอาไวโอไวโอวิสามสามติสวยตีตีโอ้หลวบสวยว่ะ ตีป้อมต่อ โซโล่มาอีกแล้วโซโล่มาอีกแล้วโซโล่มาอีกแล้วตีมันตีมันตีมัน ตีมันดิ แตกอืมไม่แตก จบเลยจบเลยตีป้อมตีป้อม โซโล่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 โอ้ยไม่ทัน มาดูว่า เอ็ม วี พี เป็นของใครนะครับ อ้าวเป็นของใครอื่นไปไม่ได้นอกจาก Valhein คนนี้ เต้นโชว์เป็นหนึ่งสเต็ป ครับก็เดี๋ยวไปปั่นต่อให้ครบสามเกมจะได้รู้แรงค์ปัจจุบันนะครับ อ๋อสิบหกศูนย์หก สี่สิบสองต่อหนึ่งสวยงามสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับสวัสดีครับ